น้ำตาลแฝง ความเครียดเป็นสาเหตุผลของโรคเบาหวาน ความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถส่งผลให้เกิดโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นปัจจัยที่มากคนไทยต้องเฝ้าดูพบว่าคนไทยป่วยโรคเบาหวานสะสมกว่า หกจุดห้า ล้านคน และมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นปีละกว่า สามแสนห้าหมื่น คน นายแพทย์ชันวัฒน์ชวนตันติกมลอายุรแพทย์ผู้ชำนาญการโรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อศูนย์เบาหวานต่อมไร้ท่อและควบคุมน้ำหนักโรงพยาบาลวิมุตติประเภทว่าความเชื่อว่าคนที่ไม่ติดหวานจะไม่เสี่ยงโรคเบาหวานนั้นไม่เป็นความจริงเสมอไปเพราะแม้ไม่เติมน้ำตาลโดยตรงแต่ร่างกายก็ยังได้รับน้ำตาลแฝงจากอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเช่นข้าวขาวขนมปังและผลไม้สุกจัดซึ่งเมื่อย่อยแล้วจะกลายเป็นกลูโคสและเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกัน นอกจากพฤติกรรมการกินแล้วความเครียดยังเป็นอีกปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่หลายคนมองข้ามเมื่อร่างกายเครียดสมองจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนซึ่งสั่งให้ตับปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อให้ร่างกายพร้อมรับมือกับสถานการณ์หากความเครียดสะสมต่อเนื่องจะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้ นายแพทย์ชันวัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าความเครียดยังส่งผลให้หลายคนกินคลายเครียดโดยเฉพาะของหวานหรืออาหารไขมันสูง ซึ่งนำไปสู่วงจรอันตรายเครียดกินน้ำตาลขึ้นเครียดซ้ำทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดยากและบั่นทอนสุขภาพโดยรวม สำหรับผู้ที่มีอาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยเหนื่อยง่ายน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุแผลหายช้ามองเห็นภาพเบลอหรือมีสมาธิลดลงควรรีบเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคเบาหวานโดยเร็วรวมถึงผู้ที่มีพ่อแม่เป็นเบาหวานอายุเกิน สามสิบห้า ปีหรือมีภาวะเครียดเรื้อรัง แพทย์แนะนำว่าการตรวจเบาหวานทำได้โดยตรวจค่าน้ำตาลสะสม เอช บี เอ หนึ่ง ซี หรือการตรวจน้ำตาลหลังอดอาหาร เอฟ พี จี แม้โรคเบาหวานจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่สามารถควบคุมให้ระดับน้ำตาลใกล้เคียงปกติได้โดยเฉพาะหากตรวจพบเร็วและปรับพฤติกรรมอย่างจริงจังเช่นลดน้ำหนักออกกำลังกายสม่ำเสมอและจัดการความเครียด ทั้งนี้การป้องกันโรคเบาหวานสามารถทำได้ด้วยการลดอาหารหวานมันเค็มออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์นอนหลับพักผ่อนเพียงพอและดูแลจิตใจให้ผ่อนคลายพร้อมตรวจสุขภาพประจำปีอย่างต่อเนื่อง โรคเบาหวานมักเกิดจากวิถีชีวิตที่ไม่สมดุลมากกว่าการกินของหวานเพียงอย่างเดียว อยากให้ทุกคนรู้เท่าทันความเครียดกินและออกกำลังกายอย่างพอดี ก็จะช่วยให้ร่างกายผลิตอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันโรคได้ในระยะยาว นายแพทย์ชันวัฒน์ชวนตันติกมลกล่าวทิ้งท้าย ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์เบาหวานต่อมไร้ท่อและควบคุมน้ำหนักชั้น สาม โรงพยาบาลวิมุตติ เปิดให้บริการทุกวันเวลา เจ็ดถึงสิบเก้า นาฬิกาโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หรือผ่าน ซิกซ์ เอ็ม ยู ที Application